เธอโน้มน้าวทุกคนได้ไงว่าเธอดีไม่ได้วัดจากสิ่งที่เป็นกรรมรอแต่วัดจากสิ่งที่เทำดูดอกแต่งเป็นกับตันมาเวลมันเพี้ยนฉันใช้เวลามากไปในโลกเพ้อฝันแต่งซ้างของนานนี้หรอคะนั่นมันก็แค่ขยะวมันรู้สึกไงมันฝันที่เป็นจริง ทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมากช่วยหนึ่งชีวิตก็คือช่วยโลกใส่ชุดนี้ได้แน่เหรอเป็นการคาระวะคศศือสิทธิ์ดีได้เจอกับตันมาเวลในสา์เราจะเป็นคดีแรกในสหรัฐที่ยอมความกันด้วยการก่อน